มาแล้วมาแล้วค่ะคุณผู้ชม ต้อนรับเข้าสู่รายการดาราเดลี่บันเทิง WeekEND พบกันเป็นประจำเวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป ทาง Facebook daradaily.com YouTube daradaily official หรือสามารถติดตามข่าวสารของดาราเดลี่ได้ทุกๆช่องทางเลยนะคะ ช่วงนี้ก็ถือว่าอยู่ในช่วงเทศกาลปีใหม่ หลายๆคนก็ถือโอกาสได้กลับบ้านพักผ่อนหาครอบครัว ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกๆคนเจอสิ่งดีๆ เจอสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตนะคะแต่ความสนุกสนานของเราก็ยังคงมีให้ติดตามกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้จะพาไป VDO CALL พูดคุยกับ 2 หนุ่มจาก Genie Record ที่พวกเขามาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ที่มีชื่อว่ากำหมัด บอกเลยว่ากระแสตอบรับดีเกินคาดเลยละค่ะ ไม่รอช้าเราไปเปิดใจพูดคุยกับ 2 หนุ่มพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะรบกวนแนะนำตัวกับแฟนๆดาราเดลี่หน่อยค่ะ
ครับสวัสดีครับผมไฮนะครับ
ครับสวัสดีครับผมเซนครับ
ล่าสุดมีแบบซิงเกิลใหม่มาฝากแฟนๆเป็นซิงเกิลอะไรยังไงคะ
ครับแล้วล่าสุดเพิ่งปล่อยเพลงไปครับก็คือมีชื่อว่ากำหมัดครับ ก็เพิ่งปล่อยมิวสิกวิดีโอไปด้วยครับก็เข้าไปดูได้เนาะ ใช่ครับก็เพลงนี้ก็เกี่ยวกับ ตามชื่อเลยครับกำหมัดก็คือเหมือนกับว่าเก็บงำอารมณ์เอาไว้อะไรเงี้ยเก็บซ่อนอารมณ์เอาไว้ไม่ได้แบบ ตอบโต้กลับไปอะไรเงี้ยครับเหมือนแบบให้คนที่เหมือนทำไม่ดีกับเราแบบไปเจอผลของการกระทำเองอะไรเงี้ย
ที่มาที่ไปของเพลงนี้คือมันมาได้ยังไง
อ่าขอคิดกันนะครับ จริงๆตอนแรกผมเริ่มจากฮุกนะครับเท่าที่จำได้ผมรู้สึกว่าผมเอาคำว่าถ้าโง่ก็อยู่เงียบๆมาตีความหมายไม่ใช่ตีความหมายเหมือนมาเรียงใหม่แล้วให้เป็นความหมายอีกแบบหนึ่งใช่ใช่ประมาณว่าถ้าเกิดเราใช้คำว่าโง่ก็อยู่เงียบๆมันก็จะเป็นเหมือนกับว่าถ้าไม่รู้อะไรก็ไม่ต้องพูดใช่ไหมครับแต่ว่าเหมือนกับว่าเออมันจะดูดูไปซึ่งไม่ใช่เป็นเราขนาดนั้นเราดูดูแต่เราไม่ได้แบบอยากใครขนาดนั้น
อืม อ่า ดูดู
ก็เลยเหมือนกับว่า เอามาเปลี่ยนใหม่ให้เป็นเหมือนกับว่ากลายเป็นคนโง่ๆที่ถูกเธอหลอกเงียบๆเหมือนกับว่าเราไม่ได้รู้อะไรเลยกลายเป็นเราที่ไม่รู้อะไรเลยแต่ว่าแบบโดนหลอกอยู่เงียบๆอะไรเงี้ยครับใช่แต่เหมือนกับว่าใช้ตัวเขาเรียกว่าอะไรอะ ตัวประโยครูปประโยคนั้นมาแบบมาทำใหม่อะไรเงี้ยครับ
อันเนี้ย มาพูดถึง part ดนตรีกันหน่อยดีกว่า ยังมันเพลงมันจะมีความแบบมีความร็อกนิด มีความผสมอะเนาะเหมือนมีร็อกมีฮิปฮอปหรือยังไงพี่ไม่แน่ใจว่าพี่เข้าใจถูกไหมแบบน้องๆอธิบายเลยดีกว่าค่ะ
จริงๆจริงๆก็เข้าใจถูกอะครับมันเหมือนกับว่ามันมีความผสมแบบร็อกฮิปฮอปเนาะ
ใช่เพราะว่า
เพราะว่าเออ
<laughs> เพราะเหมือนว่า
เพราะว่า <laughs> อ่ะกูเปิดไฟเลี้ยว อ่ะมึงเอาพูดเลย
เพราะเหมือนแบบอัลบั้มนี้เรา present ความเป็นแบบแนว emo trap นะ
อืมใช่ใช่
มันก็จะผสมความมีแบบอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าฮิปฮอปอะไรเงี้ยผสมขึ้นไปมากขึ้น
ใช่ครับเหมือนกับว่า emo ก็คือ emo ในที่นี้คือเป็นแนวเพลงเนาะเป็นเหมือนแบบแนว emo แบบในช่วงแบบยุค2010อะไรเงี้ยครับช่วงประมาณช่วงแถวๆนั้นแล้วก็ผสมกับความเป็นฮิปฮอปความเป็นแรปเข้าไปนะครับมันก็เลยมารวมเป็น emo trap ใช่ครับ ประมาณนั้นมันก็เลยทำให้เหมือนกับว่าในเพลงนี้เราจะรู้สึกได้ถึงความมีความเป็นฮิปฮอปนิดนึงแล้วก็ยังมีกลิ่นดนตรีที่เป็นร็อกในแบบโอ s สกูลอยู่อะไรเงี้ยครับแต่พอมันมารวมกันแล้วมันทำให้เกิดความใหม่ครับ
อืม
ใช่ประมาณนี้
ห่างจากซิงเกิลก่อนหน้านี้นานไหมคะ
ประมาณเกือบเกือบ2 ปีครับประมาณปีกว่าๆใช่ก็เลยเหมือนกับว่าเป็นจะใช้ว่าการกลับมาก็ใช่ครับการกลับมาสำหรับ
ใช่
เราแล้วก็แฟนเพลงเนาะใช่ครับก็เลยการปล่อยซิงเกิลนี้ก็เหมือนเป็นเหมือน การกลับมาอีกครั้งเพื่อที่จะเตรียมตัวไปสู่อัลบั้มครับใช่ที่เรากำลังจะปล่อยกัน ใช่ ก็จะไม่ได้มีแค่ซิงเกิลเดียวครับกลับมาคราวนี้ก็จะมีหลายๆเพลงเป็นดิจิตอลอัลบั้มด้วยครับ
อืมค่ะแล้วความแตกต่างของซิงเกิลนี้กับซิงเกิลก่อนหน้านี้อะค่ะ
ถ้าสังเกตได้ง่ายๆเลยก็จะเป็นแนวเพลง ใช่ครับแนวเพลงก็ ตอนช่วงแรกก็จะเป็น electronic rock เนาะ
ใช่
ช่วงนี้ก็จะเป็นแบบ emo trap หน่อยจะมีความแบบว่ามีฮิปฮอปผสมเข้ามาเยอะครับมีดนตรีร็อกผสมอย่างที่บอกไปแล้วก็วิธีการเขียนก็จะแตกต่างจากเดิมค่อนข้างเยอะเพราะว่า วิธีคิดเปลี่ยนไปครับ ใช่โตขึ้นตามเพลงด้วยตามอะไรด้วยครับ แล้วก็
อีกส่วนหนึ่ง เนื้อเพลงนะเรามีแบบใช้ภาษาอังกฤษเข้ามาด้วย
มีผสมภาษาอังกฤษเข้ามาเยอะๆครับเพราะว่ารู้สึกว่า ช่วยทำให้เพลง มันดูใหม่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ มาพูดถึง เรื่องเนื้อร้องทำนองไฮนี่เหมาหมดอีกแล้วนะเหมาหลายตำแหน่งนะ ทำนองเนื้อร้องอะไรงี้ produce นี่
อ๋อ
ใช่ไหม
ใช่ ใช่นี้ <laughs> อะไร ก็ ปกติทำกันเองอยู่แล้วครับเพราะว่ารู้สึกว่า <coughs> ทำกันเองแล้วทำเร็วครับ ใช่เหมือนกับว่าคิดแล้วก็ทำได้เลยครับ ใช่แล้วก็ ทำให้เหมือนกับว่าสื่อสารได้ชัดเจนด้วยครับใช่ก็เลยทำกันเองเหมือนเดิมใช่ ประมาณนี้ครับแล้วก็ร้อนเงินด้วยครับ
ผู้รับเหมา
พูดแล้วมา
พูดเล่นใช่ไหม
พูดจริง
มีเหตุการณ์ไหนในชีวิตจริงไหมที่แบบรู้สึกแบบเฮ้ยฉันเจอคนแบบนี้แล้วแบบกำหมัดเลยอะแบบเอาเหตุการณ์ในชีวิตจริงของเราอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คือไม่ต้องซีเรียสก็ได้นะขำๆก็ได้อะไรอย่างงี้
จริงๆก็มีอยู่แล้วเนอะ เหมือนกับว่าคนเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเจอคนที่ทำไม่ดีด้วยแล้วก็เราก็รู้สึกว่าแบบ เรารู้สึกไม่ดีแต่ว่าเราก็ไม่ได้อยากที่จะตอบโต้ไปเพราะว่าเพื่อให้เราเป็นคนในแบบเดียวกับเขาอะไรเงี้ยครับก็จะอดทนเอาอะไรเงี้ยครับเขารู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเขาก็จะได้รับผลของการกระทำของเขาเองอะไรเงี้ย
เมื่อกี้ไฮพูดไปแล้วอะ
ว่า
เพื่อแบบตอนเล่นเกมไง
อ่าใช่
คือแบบพอเจอเพื่อนร่วมทีมแย่ๆเนี่ยคือแบบกำหมัดอะ
คือเราเล่นดีใช่ไหมจริงๆคำว่ากำหมัดมันน่าจะมาจากพวกเกมเป็นหลักก่อนปะหัวร้อนอะไรเงี้ยครับใช่ใช่แต่แบบเอามาตีความใหม่อะไรเงี้ย
ใช่
ถ้าเราเป็นแบบในเนื้อเพลงใน MV อย่างเงี้ยเราทำยังไงอะ ของสองคนเลยนะอะไรในมุมของเราถ้าเจอแบบ
อ๋อ
อืม
ก็จริงๆก็แหลมแบบในเพลงเลยเพราะว่าในเพลงผมรู้สึกว่าผมเขียนมาจากวิธีคิดของเราครับเหมือนกับว่า เวลาเรารู้สึกว่าคือเหมือนกับว่าเราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนกับว่าเราให้เขาเรียนรู้ด้วยตัวเองมันน่าจะดีกว่าใช่เหมือนกับว่าถ้าเราเจอคนที่ไม่ได้ทำให้เราพอใจหรือเราไม่ทำให้เขาพอใจหรือว่าทะเลาะกันหรือว่าอะไรผมรู้สึกว่าการปล่อยให้เขาเรียนรู้เองมันดีกว่าแล้วมันจำกว่าอะไรเงี้ย
แบบในเพลงนั่นจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับเรา
น่าจะเป็นทางออกที่ดี
คิดว่าจะเป็นก็คงคล้ายๆกันนะครับคงไม่ได้มีแบบ action อะไรจาก
อืม
เราที่จะแบบทำ ไปสู่เขาเท่าไหร่นะเพราะว่าคงแบบ
อืม
ถ้าเรากำหมัดแล้วมันคือเราอดทนอะ
ใช่ใช่ใช่
เราต้องทนให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ต่อยเขาเลย <laughs> ก็เกินไป
งั้นพี่ขออนุญาตย้อนไปนิดนึงเอาจริงเราฟอร์มวงกันมานานขนาดไหนแล้วคะ
ฟอร์มวงวงทำมากันก็ประมาณ3 ปีอะไรอย่างงี้เนาะประมาณ3-4 ปีป่ะ
อืม จำแน่ชัดไม่ได้นะประมาณ 3-4 ปีอะ
เออประมาณ 3-4 ปีครับถ้าเกิดรวมแบบว่ามาอยู่จินนี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
เราเอาจริงเรามาเจอกันได้ยังไงอะ
ผมทำ แต่ละคนมีวงของตัวเองอยู่แล้วครับแล้วก็ผมเล่นกีตาร์อะไรเงี้ยครับอีกคนนึงเล่นกีตาร์คนนึงตีกลองอะไรเงี้ยครับแล้วมารวมวงอีกเป็นแบบเหมือน side project หนึ่งอะไรเงี้ยครับใช่แล้วก็ พอสมาชิกอยู่ไปเรื่อยๆแล้วก็มีสมาชิกบางคนออกแล้วก็มีเซนเข้ามาแล้วก็เหมือนเป็นเพื่อนๆกันอะไรเงี้ยครับก็คือของผมมาเวลาแบบทำวงอะผมจะรู้สึกว่ามันจะต้องเป็นเพื่อนกัน ก็เลยใช้แบบเวลาอยู่ด้วยกันค่อนข้างเยอะแล้วก็เลยเหมือนกับว่าจนสนิทกันมากขึ้นก็เลยแบบอยู่ด้วยกันมาเรื่อยๆช่วงแรกๆก็เหมือนกับว่าพอฟอร์มวงเสร็จก็แบบส่ง demo มาที่ค่ายเอ้ยไม่ใช่ส่ง demo มาที่ค่ายเหมือนที่ค่าย ให้ไป audition
ในโปรเจกต์โชว์รูมโปรเจกต์
แต่เรา ใช่ประมาณนั้นครับเหมือนกับเรามีปล่อย cover ออกมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็เลยได้เข้ามาอยู่ในจีนี่เป็นแบบศิลปินฝึกหัดอะไรเงี้ยครับแล้วก็ทำซิงเกิลมาเรื่อย
งั้นด้วยความที่เราก็สนิทกันเนาะพี่อยากให้ต่างคนต่างรีวิวอีกฝ่ายหนึ่ง
ๆอืม
คนละสามนะ
ได้ครับผมว่าวงมีความเหมือนกันแล้วก็ไม่มีความไม่เหมือนกันอยู่ครับซึ่งเป็นเรื่องดีแล้วก็คือเหมือนกับว่า ถ้าเกิดผมรีวิวเซนกับหยกไงครับก็คือผมว่าผมรีวิวเซนก่อนละกันผมว่าเซนคือที่เกริ่นมาครับในสมาชิกวงแต่ละคนมันจะมีความต่างกันผมว่ามันเป็นเรื่องดีเพราะว่าหนึ่งคือมันทำให้เราไปถึงเป้าหมายแล้วก็มีแบ่งหน้าที่กันได้ดีอย่างเช่นผมจะ รู้สึกว่าเซนเนี่ยจะมีความเขาเรียกว่าอะไรเป็นกาวครับเป็นกาวในการเชื่อมเพื่อนๆได้อะไรเงี้ยเวลาแบบมันเกิดปัญหาเลย <laughs> กาวเดินรู้สึกว่าเขาจะมีความแบบ
ก้าวดักหนูอะ
compromise แบบเขาจะเป็นจุดเชื่อมอะครับเวลาที่เพื่อนๆแตกหักกันอะไรเพราะว่าเราทำวงอะมันก็คือวงแบบเพื่อนๆกันมันมีทะเลาะกันบ้างมีคิดตรงกันบ้างมีคิดไม่ตรงกันบ้างเนาะเป็นเรื่องปกติมากๆเลยอะไรเงี้ยซึ่งถ้าเกิดเราสักคนหนึ่งในวงที่จะเป็นคนที่เป็นแบบเป็นจุดเชื่อมได้ดีผมคิดว่าน่าจะเป็นเซน
ไฮเหรอคงเป็น คนที่แบบ คอย เขาเรียกว่าคอยตบทิศทางของเพื่อนๆทุกคนให้มันไปทิศทางเดียวกันอะไรเงี้ยครับคือจะรู้สึกว่าแบบบางทีพอเราไม่มีคนที่แบบชี้นำว่าแบบเฮ้ยเป้าหมายคือตรงนี้นะหรือว่าแบบจุดที่แบบรวมกันคือตรงนี้นะอะไรเงี้ยบางทีมันอาจจะเขวหรือแบบว่าอาจจะไม่มี direction เดียวกันที่มันเป็นกลุ่มเป็นก้อนอ่ะผมรู้สึกว่าไฮทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีครับก็คือทำให้วงมันดูแบบเป็นหนึ่งเป็นอันเดียวกันอะไรเงี้ยอันนี้ในข้อดีครับ
อ่ะคราวนี้คนที่ไม่อยู่หยกยังไง
คนนี้เขาไฟแรงครับ
<laughs>
เป็นคนที่ไฟแรงนะแล้วเวลาแบบตั้งใจทำอะไรนี่คือแบบ ของคือแบบเอาเรื่องอ่ะ
เอาเรื่องผมใช้คำว่าเห่อ
คืออะไร
<laughs> เป็นแบบเหมือน เขาเรียกว่าเพื่อนๆพูดกันอะไรเงี้ยหมายถึงว่าเขาจะมีความแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะข้อดีนะครับอันนี้คือข้อดีมันก็เวลาแบบเขาอินกับอะไรเขาจะพุ่งสุดแล้วสุดตัวเลยครับแบบว่า จะพุ่งแบบพุ่งแรงมากอะไรเงี้ยครับ มันก็เขาเรียกว่ามันก็ได้เพื่อนๆด้วยเนาะมันก็แบบสนุกสนุกอะไรเงี้ยครับใช่ ประมาณ
อืม ค่ะถ้างั้นแบบ พูดไหนๆคือเพลงสังเกตอะแบบว่าไฮจะเป็นคนที่ทำเพลงแนวอกหักซะส่วนใหญ่เนาะ ใช่ไหมเพลงเดี่ยวเพลงวงอะไรอย่างงี้ก็จะเป็นแนวนี้หมดเลยใช่ไหมคะ
อ่าครับใช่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 ครับ รู้สึกว่ามีเรื่องราวให้เขียนเยอะกว่านะครับถ้าเกิดแบบว่า เขียนเพลงรักก็อาจจะคิดไม่ค่อยออก <laughs> ใช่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 จะเขียนแบบว่าตลกตลกได้มากกว่าอะไรเงี้ยครับใช่แต่แบบไม่ได้แบบ ไม่ได้เป็น feel แบบคนโรแมนติกขนาดนั้นใช่
แล้วถ้าเกิด งั้นถ้ารบกวน spoil ซิงเกิลต่อไปอะถ้าแนวที่อยากทำอะ จะเป็นประมาณไหน คะ
Spoil ซิงเกิลต่อไปมี guest แล้วกันมี guest มา featuring ด้วยครับ
คงเป็นการ feat ที่เป็นทางการครั้งแรก
อ่าใช่ใช่ของวง
ของวง เพลงหลักของวงครับแล้วก็มี ร่วมกับอื่นเป็นครั้งแรก
อ่าใช่ใช่ใช่แล้วก็ ผมว่าถ้าคนที่ฟังเพลงประมาณเนี้ยอยู่แล้วน่าจะเหนือความคาดหมายครับแบบว่าค่อนข้างน่าจะชอบเลยแหละผมคิดว่าอย่างนั้นเลย
เป็นเพลงเพลงหนึ่งที่ วงเองก็ชอบ
โอวงชอบเพลงนี้มากอยากปล่อยมากๆเลยแบบ วงอินมากๆแบบว่าอยากปล่อยมากอะตอนใช่ ก็คือมี guest
มี plan ไหมคะว่าจะปล่อยเมื่อไรอะไรยังไง
ช่วงต้นปีครับแล้วปีหน้าก็เริ่มเลย
อืม ค่ะงั้นก็สุดท้ายแล้วพี่ถ้าจะรบกวนให้น้องไฮแบบร้องเพลงกำหมัดสดๆสักท่อนได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
โอเคค่ะ
ซ้อมมาแล้วครับ
กลายเป็นคนโง่ๆที่ถูกเธอหลอกเงียบๆกลายเป็นคนอย่างเขาที่เข้ามาแทนฉัน บทสรุปโง่ๆคงปล่อยเธอไปง่ายๆให้เธอได้เจอกับเขาที่สิ้นเสมอกัน I'm a preacher but you know what ชื่อโคตรนะเจ็บจนกำมาคนที่เธอบอกแค่คนรู้จักเขาก็แค่หยอกแต่ไม่ได้กันโอเค yeah และฉันกล้าทำเป็นว่าเข้าใจทั้งที่จริงว่าข้างในรู้เธอโกหกฉัน ที่ฉันในมันคงไม่พอดีงั้นฉันควรจะพอทีปล่อยเธอไปจากฉันฉันนั้นทุ่มเทแต่เธอน่ะทุ่มทิ้งเธอนั้นไม่เคยคิดจะพอ กลายเป็นคนโง่ๆที่ถูกเธอหลอกเงียบๆเองกลายเป็นคนอย่างเขาที่เข้ามาแทนฉัน บทสรุปโง่ๆคงปล่อยเธอไปง่ายๆให้เธอได้เจอกับเขาที่สิ้นเสมอกัน No.
โอ้ยเพราะเวอร์นี่คือหูทองคำแล้วอ่ะพี่ตอนนี้หูทองคำแล้วอ่ะ
ขอบคุณครับ
สุดท้ายฝากผลงานเลยดีกว่าค่ะ
ครับก็ฝากผลงานนะครับซิงเกิลล่าสุดที่เพิ่งปล่อยไปนะครับชื่อว่าเพลงกำหมัดนะครับก็ตอนนี้มีมิวสิกวิดีโอแล้วครับสามารถเข้าไปดูได้ที่ YouTube Genie Rock ได้เลยครับแล้วก็ฝาก
แล้วก็ฟังได้ทุกสตรีมมิ่งนะ music
ใช่ทุกๆแพลตฟอร์มเลยครับผมใช่แล้วก็ฝากซิงเกิลต่อๆไปที่มันปล่อย ในอนาคตด้วยนะครับสามารถติดตาม ผลงานของเราได้
ที่แฟนเพจครับ Facebook Paper Plane นะครับแล้วก็ IG ก็เป็น Paper Plane Band Official Channel YouTube ของเราก็มีนะครับ Paper Plane Band Official เหมือนกันครับ
ครับก็คอนเทนต์หลักๆจะอยู่ที่ Genie Rock นะ
ใช่
ใช่ครับแล้วติดตามพวก account ส่วนตัว
ส่วนตัวนะ
ได้ครับพวก IG อะไรเงี้ย Facebook
ก็ ใน bio ของ
ของ IG
IG ของวงเรามีแปะไว้แล้วแต่ละคน
ใช่ครับ
โอเคค่ะขอบคุณน้องๆมากเลยนะคะที่แบบ
ขอบคุณมากครับขอบคุณเช่นกัน
พูดคุยกันอะไรอย่างนี้
เชื่อว่าใครที่ได้ฟังทั้งสองหนุ่มเปิดใจกับเราในวันนี้ จะต้องตกหลุมรักอย่างแน่นอน ทั้งร้องเอง ทั้งแต่งเอง แหมความสามารถรอบด้านจริงๆเลยนะคะ ยังไงแฟนคลับทั้งหลายก็อย่าลืมติดตามผลงานใหม่ๆของพวกเขาได้ที่ Genie Rock และทุกๆแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งได้เลยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะจากกันไปเรามีสิ่งดีๆที่อยากจะมานำเสนอและบอกต่อ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบูมคอลลาเจนพลัสตัวนี้เลยค่ะ สำหรับบูมคอลลาเจนพลัสบอกเลยว่าเป็นมากกว่าคอลลาเจนทั่วไป เพราะเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ช่วยดูแลทั้งสุขภาพผิว ผม เล็บ และสุขภาพร่างกายอย่างครบวงจร ให้คุณดูดีจากภายในสู่ภายนอก ด้วยคุณประโยชน์จากสารสกัดที่มีมากถึง 36 ชนิด ที่สำคัญนำเข้าจากต่างประเทศจากทั่วทุกมุมโลกอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนไตรเปปไทด์จากปลา ผงพีช ใยอาหารจากแอปเปิล สารสกัดจากตระกูลเบอร์รี่ แถมรสชาติผลไม้นะคะ อร่อย ทานง่ายมากๆค่ะ สำหรับราคาบอกเลยว่าใครๆก็สามารถจับต้องได้ 1 กล่องนะคะ ปกติราคา 890 บาท แต่เราไม่ขายค่ะ เราขายเพียง 590 บาทเท่านั้น สนใจกดมาเลยค่ะที่เบอร์ 0863225436 ช้าอดหมดนะคะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะเผลอแป๊บเดียวก็หมดเวลาของรายการดาราเดลี่บันเทิง WeekEND แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ครั้งหน้า ทาง Facebook daradaily.com และ YouTube daradaily official ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในวันนี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ